สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามตัวเลขความฝันกับน้องซ่าเนาะค่ะเนาะแต่ก่อนสิไปติดตามตัวเลขความฝันกับน้องซ่าสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะเด้อค่ะ น้องซ่าเนาะค่ะเพิ่นฝันเมื่อคืนนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปกับเด็กน้อยเนาะค่ะ เด็กน้อยผู้หนึ่งเด็กน้อยผู้ชายไปแล้วไปพ้อหนองน้ำหนองหนึ่งเพิ่นว่า ในหนองน้ำนั้นมีแต่ปลาขอนเพิ่นว่าปลาขอนแต่ว่าก็มีปลาข่อใหญ่กับปลาเข็งที่แปลกประหลาดสิว่าปลาเข็งกะบ่แม่นเพิ่นว่าหน้าตามันเป็นตาย้านแน่เพิ่นว่า เพิ่นก็จับ สองมือเลยก็ได้ขึ้นมาสองตัวเพิ่นว่า แต่มันหลุดตัวหนึ่งหลุดฝั่งที่เป็นปลาเข็งเนาะค่ะหลุดมือเพิ่นว่าเพิ่นก็ได้แต่ปลาข่อเพิ่นก็อุ้มเอาเลยเพิ่นว่าเพิ่นย้านมันหลุดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วน้องซ่าเพิ่นก็ได้โตเลขนำค่ะท่านผู้ชม และโตเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดเพื่อเป็นการบ่เสียเวลากลับไปรับชมรับฟังความฝันของน้องซ่าพร้อมๆกับสาวหนิงเนาะค่ะเนาะตอนนี้น้องซ่าเพิ่นก็ได้นั่งทาอยู่ยังกระท่อมน้อยบ้านเพิ่นค่ะ ค่ะ ไปค่ะไปฟังความฝันของน้องซ่าพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องซ่าค่ะ
สวัสดีครับน้องซ่าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ได้ยินทางทีมงานเนาะค่ะ ได้ยินข่าวว่าน้องซ่านี่ฝันดีว่าสั่นเมื่อคืนนี่น้องซ่าฝันจังไดเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ฝัน อัน ฝันว่าพาเด็กน้อยไปหาปลา ไปนำกันกับเด็กน้อยผู้หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ในความฝันนั้น
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะเด็กน้อย
ผู้ชายค่ะ
อืม
อัน ไป ไปนำห้วยนำฮ่องไปตะเวนไป บัดนี้ก็ไปพ้อหนองน้ำ
ค่ะ
ไปพ้อหนองน้ำบ่ลึก แบบว่าคือ คือ อั่น ปลาขอนจั่งซี้นะบ้าน
ค่ะ
ครับ
ภาษาเราเนาะ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้ไปเห็นปลาอยู่หนองน้ำโตบักใหญ่สองโต
อืม
สิจับจั่งใดน้อ อั่น อั่น เด็กน้อยผู้หนึ่งนั่นก็บ่ลงจับนำเดะ
ค่ะ
นั่งเบิ่ง
โอ้
นั่งเบิ่งจับ บัดนี้ในความฝันเนาะ ความละโมบ
ค่ะ
จั่งใดบุจับปลาสองมือ
อืม
จับสองมือสองตัว
จับจังไดคะ
จับขึ้นมาเลย ปลาตัวบักใหญ่กำก็บ่หุ้ม
อืม
ครับ
ค่ะ ปลาหยังคะปลาปลาอีหยัง
มือ ในความฝันนั่นปลานี่เป็นตาย้าน ปลาคือจั่งสิปลาเข็งนี่ แต่ว่าก็บ่แม่น อั่น หน้าตามันเป็นแปลกแปลก
อืม
อืม
แต่ว่าหากตัวใหญ่แรง
ค่ะ
จับขึ้นมาแล้วสองมือบาดนี้ สิยื่น สิยื่นเอาไปใส่คุใส่ของ แล้วว่าหลุดมือไปตัวหนึ่ง เหลือตัวหนึ่งก็อุ้มเอาเลย
อืม เหลือ เหลือตัวหนึ่งมันหลุด มันดิ้นบ่คะ
แม่นค่ะ มันดิ้น ปลาปลาเป็นตาย้าน
อืม
ปลาประหลาดนี่ล่ะ มันดิ้นตก
อืม
ค่ะ
เหลือตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งนี่สิเป็นปลาข่อ
ครับ
อืม ค่ะ
จังไดต่อบัดนี้ครับ
อันบาดนี้ก็ในความฝันก็สะเดิดตื่นเลย
อืม
แต่ว่าปลาอันใดแท้อุ้มเอาเลย
อืม
ปลาอุ้มเอาได้เนาะครับ
ตัวหนึ่ง
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าปลาตัวหนึ่งน่ะหลุดมือไปเนาะครับเนาะ
อืม
แม่นค่ะ
ฝันว่าได้จับปลา
ฝันสั้นๆฝันบ่ยาว
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นตีเป็นตัวเลขสิตีเป็นจังไดล่ะครับน้องสาบัดนี้
ฮ้วย เราจับปลาสองมือปลาก็แปดแล้วในความ
ปลา
ปลากระ
คิดเนาะ
ปลา
แปด
ปลาแปด แปดจับสองนี่หลุดตัวหนึ่งก็สิเป็นแปดหนึ่งจับก็ห้าเพราะว่ามือเราห้ามือห้า
อืม ครับ
อืม
นิ้วเนาะ
มือหานิ้ว
ค่ะ
ห้า
มือเป็นหาเนาะครับเนาะจับแปลเป็นตีเป็นเจ็ดเนาะครับเนาะหาเจ็ด
แม่น แม่จับ จับ
จับตีเป็นเจ็ด
จับ จับที่เป็นเจ็ด
ครับปลากับ
หรือว่าสิเอาหนึ่งเจ็ดก็ได้เพราะว่าไปกับเด็กน้อยผู้หนึ่ง
ครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเนาะครับเนาะ
อืม
แม่นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
เพราะว่าปลาก็เป็นแปดจับก็เป็นเจ็ดมือก็ตีเป็นหาก็ได้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมก็ตีได้หลายตัวเนาะครับเนาะ
ค่ะ แต่ว่าคันมักมักเลยนี่มักอันห้าหนึ่งแปดเพราะว่าอัน
อ่าหนึ่งแปด
ปลาเราได้ปลาตัวหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
อันจับมาสองตัวหลุดมือตัวหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ปลาก็แปดพอแห้งแล้วแปดหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
จับก็ห้า
ครับ
อืม จับก็เจ็ด
เอาอะ
มือก็ห้า
แม่นค่ะ
เนาะค่ะ ตัวตัวมักนี่ ถ้าให้น้องสาตี ตัวมักของน้องสาสามตัวน้องสาสิตีตัวใดคะ
ห้าหนึ่งแปดค่ะ
ห้าหนึ่งแปดบ่คะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าสองตัวนี่น้องสาสิตีให้ตัวใดคะ
หนึ่งเจ็ดค่ะ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเนาะครับเนาะ
อืม เพราะว่าจับ จับน้องคนก็ว่าเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จับเจ็ด
แม่นค่ะลางคนก็ว่าเจ็ดลางคนก็ว่าห้า
ปลาก็เป็นตัวหนึ่ง ครับก็แล้วแต่
จ้า เจ้าของฝันเพิ่นค่ะเจ้าของฝันเพิ่นตีให้แบบนี้ค่ะ
เจ้าของฟันเพิ่นกั เพิ่นเพิ่นมักเนาะครับเนาะเพิ่นใหม่เพิ่นมักตัวนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
นอกจากความคิดเห็นนอกจากนี้ก็ให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านเอาไปพิจารณาเนาะครับเนาะไปตีไปแปลเบิ่งว่าผู้ใดมักจังใดสิตีเป็นแนวใดก็ให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านเอาไปตีไปแปลลองเบิ่งเนาะครับเนาะอาจจะได้ตัวเลขต่างไปจากนี้ก็บ่เป็นหยังครับผมแต่ว่าน้องสาเพิ่นมักตัวนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะกะให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะ ความฝันของน้องซ่าค่ะ เทื่อน้องซ่ามีโศกใหญ่มาให้ค่ะ ได้ตัวดีตัวเด็ดมาฝากเนาะค่ะเนาะค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม ค่ะน้องซ่ามีหยังอีกบ่คะ
บ่ค่ะ ตัวนี้ฝันต่อวีก
ฝันต่อวีกฝันสันๆเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ ฝันสั้นสั้น
สันๆแต่ได้ใจความค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทางทีมงานก็ขอขอบคุณน้องสาหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาแบ่งปันตัวเลขความฝันให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องสาครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของน้องสาค่ะ เลขสามตัวเนาะค่ะห้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งแปดเลขสองตัวค่ะหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งแปดงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะท่านผู้ชมมักตัวใดชอบตัวใดก็เอาตัวนั้นเนาะค่ะเนาะลองแม่ตัดใส่กัน เทื่อน้องซ่าให้โชคใหญ่กับท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะลองตัดเลนเบิ่งค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขหูสุขคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ